วันนี้เราจะไปออกกำลังกายกันนะคะ เราจะไปวิ่งที่สวนรอบหมู่บ้านในหมู่บ้านนี่แหละสวนในหมู่บ้าน แล้วเราก็เอามาออกกำลังกายยามเย็น ปกติอะเวลาเราเลิกงานแล้วเรากลับมา มันก็จะดึกแล้ว แต่นี่เรามาตอนที่ยังมีแดด แล้วเราก็ใส่เสื้อฟาสต์บูมาด้วย ช่วยกันโฆษณานิดนึง ช่วยกันทำมาหากินเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการยืดก่อน แล้วก็ค่อยวิ่งกัน ไปค่ะ เราจะมาเริ่มจากการยืดกันก่อนเลย ก็เวลายืดก็เริ่มจากท่าไหนนะ <laughs> คิดก่อนแป๊บนึงตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นกล้อง เวลายืดเริ่มจากหัว อ๋อหัว เออ ใช่ ยืด ท่าละประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ก็หัวไหล่ ไล่ลงไปทีละส่วนตามร่างกาย ก็มีท่า อ๋อนี่ เนี่ยยามเย็นก็จะมีแสงแดดอ่อนๆ ดีอ่ะ ปกติกลับบ้านไม่ทัน ปกติกลับมาคือฟ้ามืดละ ยืดก่อนวิ่งเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะคะ เมื่อก่อนเราอ่ะวิ่งไปเลยแบบไม่ยืด แล้วปรากฏว่า รู้สึกแบบเจ็บทุกครั้งเลย แล้วก็มามีความรู้ตอนหลัง หลังจากที่แบบผู้ชายไปเรียนวิ่งมาแล้วนางก็มาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย ก่อนก่อนวิ่งอะมันต้องยืดด้วยนะ มันถึงจะวิ่งได้แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปวิ่งกัน เราตั้งเวลาก่อน วันนี้เราจะวิ่ง สามสิบ นาที แต่เราก็ไม่ได้แบบฟิกความเร็วว่าเราจะวิ่งที่เท่าไหร่ โดยปกติอะยุ่งอะก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณเพจเก้าเพจแปดประมาณนี้เร็วสุดได้แค่เจ็ดอืมก็วิ่งเรื่อยๆอะเนาะไปแล้ว เริ่มเลยเราเริ่มวิ่งกันแล้ว รอบแรกหน้าตาจะยังสดใสอยู่ แต่ถ้าวิ่งวิ่งไปก็จะแบบหน้าก็จะค่อยๆเปลี่ยนโอเคไปละคนถ่ายล่าสุดคือคนถ่ายวิ่งเร็วค่ะคนวิ่งคนถ่ายวิ่งนำไปแล้วนะคะตอนนี้ เราจะวิ่งกับเราทั้งรอบเลยเหรอ เราวิ่งมาแล้วหนึ่งรอบ กำลังรอบที่สอง
เป็นไงความรู้สึกผ่านไปรอบแรก
เหนื่อยแล้ว เอารอบเดียวเหนื่อยแล้ว แต่ว่าเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเวลา เพื่อความแข็งแรง และสมบูรณ์ของร่างกาย ไปวิ่งต่อ อ้าว นี่เราก็วิ่งกันมา ใกล้จะครบเวลาแล้ว เหนื่อยนิดนึงแหละ ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว วิ่งมาช้าๆแล้วเนี่ย ขนาดวิ่งมาช้าๆเหงื่อยังท่วมขนาดนี้คิดดู ถ้าวิ่งเร็วนะ <laughs> สภาพจะเป็นยังไง อากาศมันร้อนด้วยแหละเนาะ โอเคใกล้จะครบแล้ว ตอนนี้ ยี่สิบสามนาทีเหลืออีกเจ็ดนาที วิ่งต่อแล้วเราก็จะไปคูลดาวน์กัน ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็วิ่งจนเสร็จแล้วนะคะ ครบ สามสิบ นาทีตามที่ตั้งใจไว้ และเดี๋ยวเราจะไปคูลดาวน์กันค่ะ สภาพก็จะดูเหนื่อยๆประมาณนึง เพราะว่า มันร้อน และนี่ก็คือคูลดาวน์และก็ยืดตามท่าเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนเริ่ม ยืดทุกส่วนของร่างกายเพื่อลดอาการบาดเจ็บ คูลดาวน์หลังวิ่งนี่ยุ่งก็จะใช้ท่าเดียวกับที่วอร์มก่อนวิ่งเลยนะคะ แล้ว เดี๋ยวเรายืดเสร็จเราก็ไปกินข้าวกัน วันนี้ขอจบการรีวิววิ่งเพียงเท่านี้ค่ะ
ไปเล่นกันน้อง นี่ระหว่างที่เราเดินไปกินข้าวนะคะเราก็จะเจอน้องกระตุยกระตุย ขอขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยนะ อ้าวน้องไม่ให้จับขอจับหน่อยนิดนึง วันนี้สงสัยอารมณ์ไม่ดีไม่ให้จับ ปกติน้องจะให้จับนะ แต่วันนี้ไม่ ขอจับหน่อยนะ เล่นตัวสุดๆ ขอจับนิดนึง ไปไปไป ไปกินข้าวดีกว่า นี่น้องโยมให้จับแล้ว มีน้องกระต่ายอะค่ะเป็นเป็นอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์คนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ร้านผลไม้ เขาจะ เขาเป็นกระต่ายของร้านผลไม้ แล้วน้องก็จะออกมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยทุกวันบางวันก็มีสองตัว น่ารัก ไปแล้ว เห็นนะ